สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูอีกเช่นเคยนะคะ ท่านผู้ชมและนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ครูจะพาทำขนมบุปผชาติค่ะ บุปผชาติก็คือขนมดอกไม้นั่นเองนะคะ เป็นขนมดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามนะคะ เดี๋ยวนะคะ ครูจะพานักเรียนนะคะ จับจีบดอกไม้นะคะ ท่านใดที่ยังไม่เคยจับจีบดอกไม้นะคะ วันนี้มาเรียนกันเลยนะคะ ครูจะสอนให้แบบสวยงามนะคะ สวยไหมล่ะ เอ่อ ไส้ของขนมนะคะ สำหรับการกวนแป้งเนี่ย นักเรียนก็เข้าไปดูในคลิปได้นะ ที่ครูทำเป็น เป็นแป้งสำเร็จและกวนไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ส่วนไส้ขนมนะคะ นักเรียนก็กวนเป็นนะคะ เป็นไส้ถั่วกวนนะคะ ถั่วกวน เผือกกวนนะคะ หรือเป็นมันม่วงก็ได้นะคะ ค่ะ ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะได้ไหมคะครูยา ครึ่งช้อนโต๊ะเหรอคะ อ๋อ ถ้าหนึ่งช้อนโต๊ะจะใหญ่ไปใช่ไหม อ๋อค่ะ ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนชาก็ได้นี่เนาะ หนึ่งช้อนชาก็ได้ค่ะ ถ้าหนึ่งนักเรียนมือใหม่ๆก็ใช้หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วแป้งประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้จับจีบได้ง่ายๆเนาะ เพราะว่าถ้าไส้ใหญ่เนี่ยนักเรียนอาจจะจับจีบไม่ถนัดหรือว่ามือใหม่แล้วเดี๋ยวไปเจอไส้ก็จะทะลุปุโป่งขึ้นมานะคะ ไส้จะทะลักออกมานะคะ ค่ะ เมื่อเราได้แป้งแล้วนะคะ เราก็นำแป้งมาผสมสีนะคะ นำแป้งมาผสมสีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้นะคะ นักเรียนมาดูอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้มีสองชิ้นค่ะนะคะ ค่ะ ครูจะใช้นะคะ เป็นที่จับจีบนะคะ เป็นที่จับจีบนะคะ อุปกรณ์การจับจีบมีสองชิ้นนะคะ ซึ่งสองชิ้นนี้จะมีปลายแหลมกับปลายตัดนะคะ เป็นแบบปลายแหลมกับปลายตัดนะคะ มาเรียนกันนะคะ ปลายแหลมเนี่ยครูจะไว้ทำข้างในตัวดอกนะคะ ส่วนปลายตัดครูจะไว้ทำข้างนอกนะคะ เพื่อดอกไม้ของเราจะได้มีมิติที่สวยงามนะคะ ค่ะ เราผสมแป้งนะคะ ตอนนี้ครูผสมแป้งเป็นสีแล้วใช่ไหม แล้วครูก็นะคะนำแป้งนะคะ สองชิ้นนะคะ มารวมกันให้ได้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ลักษณะค่ะ เราก็จะคลึงให้เป็นวงกลมนะคะ ค่ะ คลึงให้เป็นทรงกลม คลึงให้เป็นทรงกลม ค่ะนะคะให้สีเหลือบๆกันนะคะจากนั้นเราก็จะห่อไส้ค่ะนะคะ ค่ะไส้นะคะไส้ขนมอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งช้อนชาก็ได้เนาะเอาหนึ่งช้อนชาดีกว่าเนาะเพราะนักเรียนมือใหม่นะฝึกใหม่ใช้หนึ่งช้อนชาดีกว่าเนาะ ค่ะ เห็นไหมคะแป้งจะหนาๆนะค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะห่อไส้อ่านี่ครัวไส้ถั่วทอง ค่ะค่ะเวลาห่อไส้นะคะนักเรียนดูนะค่ะ เราจะเอาส่วนหนาๆของแป้งนะคะอีกด้านหนึ่งค่ะอันนี้ด้านนี้เออนี่ลายสวยค่ะ ค่ะแล้วก็เลือกลายค่ะห่อลงไปนะคะเห็นไหมคะแล้วเราให้ให้ตัวแป้งเนี่ยหนาๆอยู่ข้างบนนะคะส่วนด้านล่างนะคะเราจะค่อยๆดึง ค่ะพลิกด้านล่างขึ้นมาให้นักเรียนเห็นค่ะแล้วเถิบขึ้นมาข้างหน้าด้วยค่ะค่ะค่ะค่อยๆดึงนะคะนะคะใช้มือหยิบก็ได้ค่ะหยิบให้ให้เขาบางๆขึ้นมาค่ะให้หุ้มขึ้นมาค่ะ ค่ะนะคะส่วนที่เราจะจับจีบจะอยู่จะอยู่อีกด้านหนึ่งเนาะค่ะจะหนาๆค่ะค่ะขึ้นขึ้นขึ้นมาค่ะอุยา อ่ะเดี๋ยวเอากล้องลงไปหาก็ได้ค่ะอ้าวเอากล้องลงไปหาก็ได้ ค่ะนี่แล้วคอยดูนะวิธีจับจีบนะให้สวยงามนะคะ ค่ะครูก็ จะแตะนะคะแตะเนยขาวนิดนึง ครูจะใช้ที่จับจีบแบบใบไม้ก่อนนะคะ ค่ะ จะจับจีบลงไปตรงกลางนะคะค่ะ นะคะ เห็นชัดไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวครูจะ เอาเข้าไปให้ดูชัดๆเอาละชัดมากเลยทีนี้ เห็นไหมคะค่อยๆจับนะคะ ค่ะจับจีบขึ้นมาจีบหนึ่งแล้วจากนั้นก็วนไปรอบๆค่ะเวลาวนนะคะเห็นไหมคะเวลาวนนักเรียนให้วาง ค่ะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ค่ะแล้วนักเรียนก็เอียงนะคะ ค่ะเอียงที่จับจีบนะคะ ค่อยๆหมุนไปโดยรอบนะคะค่ะเอียงเฉียงๆซ้อนกันนิดนึง ค่ะ นะคะค่อยๆซ้อนกันนิดนึง นะคะ ค่ะ ซ้อนกันนิดนึงค่ะเห็นไหมคะ เป็นสองชั้นแล้วเนาะชั้นที่สามสับวางค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะจับสับวางนะ เรียงกันไปนะเรียงไปเรียงไปค่ะโดยรอบค่ะโดยรอบค่ะ ค่ะสวยไหมค่ะโดยรอบนะคะ เอาละนะคะเสร็จชั้นในแล้วชั้นที่สี่นะคะเราจะเปลี่ยน นะคะ ค่ะเราจะเปลี่ยนที่จับจีบนะคะเป็นแบบปลายตัด ค่ะ แตะครีมนะคะแทงลงไปนะคะแล้วหนีบขึ้นมาค่ะ ค่ะ แล้วก็วนเข้าไปนะคะ ค่ะ วนสับหว่างนะคะ เวลาหนีบนะคะ หนีบพยายามบีบให้ดอกเขา ให้กลีบดอกเขา เอ่อ ชันออกมาข้างนอกนะคะ ค่ะ อย่าหนีบแรงนะคะ ลูกเดี๋ยวขาดค่ะ ค่ะ เพราะอันสุดท้ายนักเรียนสังเกตไหม เขาจะเฉียงลงไปเพื่อซ้อนนะคะ เพื่อซ้อนอีกกลีบหนึ่งนะคะ ค่ะ อีกชั้นหนึ่งได้เลยค่ะ อีกชั้นหนึ่งก็จะกดเข้าไปลึกหน่อยนะคะ เพื่อจะได้กลีบ กลีบเขาก็จะได้บานออกมามากๆนะคะ เห็นไหม ค่ะ สังเกตไหมคะ ค่ะ เขาจะกดลึกเข้าไป แล้วเวลาหนีบเขาจะหนีบซ้ำๆ เห็นไหม เพื่อที่จะดึง ดึงกลีบของเขาอะนะคะ ให้ตัวออกมา ค่ะ พอจะชนกันเขาจะเฉียงลงนะคะ เขาจะเฉียงลง ค่ะ แล้วเราก็เอาเนยขาวนะคะ ทาที่จับจีบนะคะ อีกชั้นหนึ่งทีนี้นะคะ เราก็จะแทงลึกลงไปหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมาอีกเช่นกันค่ะ นะคะ อืม นะคะ เห็นไหมคะ ก็ค่อยๆหมุนไปนะ หมุนไปตามทิศทางที่เราสะดวกนั่นแหละค่ะ ค่ะ หมุนสับหว่างไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ค่อยๆจีบเข้าไปนะคะ ดึงออกมา จะเป็นบุปผชาติ บุปผชาตินี้ค่ะ นักเรียนจะทำเป็นผกากองได้นะคะ เป็นดอกผกากอง ผสมสีให้เป็นดอกผกากองนะคะ สีดอกผกากองจะมีสีสวยๆ สดๆนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เอ่อ อยากให้ครูยาหยิบชิ้นนี้ไปวางให้นักเรียนดูค่ะ ค่ะ ค่ะ วางข้างๆกันนะคะ ค่ะ นะคะ สีดอกผกากองก็จะเป็นสีสดๆนะคะ แล้วก็มีสีอ่อนๆนะคะ สลับสีกันเป็นพาสเทลแบบนี้สวยงามนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะวางใส่กล่องนะคะ วางลงไปบนกล่องค่ะ ขยับกล่องเข้าไปให้นักเรียนเห็นหน่อยค่ะ ค่ะ นะคะ วางไว้บนกล่อง ค่ะ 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 เอา เอาพาสเทลตัวนั้นลงด้วยค่ะ ค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือจะใส่ไว้ในกระทง ค่ะ ใส่ไว้ในกระทงนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ครูยาลองยกขึ้นจากกระทงนะคะ เห็นไหมคะ อ่า เราลงวางไปในกระทงเนาะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ต้องทำลูกเล็กหน่อยเนาะ ให้เท่ากับกระทง แล้วทีนี้เราก็จะจับง่ายก็คือจับกระทงขึ้นมาจับจีบค่ะ นะคะ อ่า นักเรียนก็จะมีที่จับเนาะ ค่ะ ค่ะ จีบช้าๆนะคะ จีบช้าๆค่ะ อืม เห็นไหมคะ ค่ะ เข้าไปใกล้ๆนะ เห็นไหมคะ เวลาจับจีบจะค่อยๆเรียงซ้อนกันนะคะ เป็นจีบเล็กๆนะคะ ใช้ปลาย ใช้ปลายของที่จับจีบนะคะ ตรงอุปกรณ์นะคะ จับ ค่ะ ถ้าเกิดเขาติดนะคะ ถ้าเขาติดนะ นักเรียนก็ใช้เนยขาวนะคะ แตะไปที่ ที่ปลายค่ะ ที่ปลายของที่จับจีบนะคะ ค่ะ จะทำให้ไม่มีกลิ่นนะคะ ทำให้ไม่มีกลิ่นสาบ ค่ะ เนื่องจากอันนี้เนี่ยไส้ข้างในเนี่ยเป็นถั่วนะคะ เดี๋ยวครูก็จะนำไปอบควันเทียนนะคะ ค่ะ จะได้หอมชื่นใจนะ เวลาเปิดกล่องออกมานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วย นะคะ ตัวแบนนะคะ ตัวปากแบนๆนะคะ ปลายตัด ค่ะ ค่อยๆ ค่อยๆจีบ เรามีที่จับนะคะ เพราะว่าเราใส่ไว้ในกระทงเนาะ ค่ะ ค่ะ ค่อยๆจีบออกมานะคะ เห็นไหมคะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ ค่ะ เห็นไหม ค่อยๆดึงออกมาเนาะ ค่ะ นะคะ ให้ชนกับขอบกระทงด้านล่างเลยนะคะ เราจะจับจีบให้ชนขอบกระทงด้านล่างเลย ค่ะ ลักษณะนี้ ก็ทานง่ายนะคะ มีที่จับด้วยเนาะ ค่ะ จาม ขออภัยค่ะ ขออภัยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เอาชิ้นนั้นก่อนค่ะ ชิ้นที่อยู่ในกระทงค่ะ ค่ะ ชิ้นที่อยู่ในกระทงนะคะ ค่ะ อันนี้ลองจับ ลอง ลองไม่ใช้อัน ไม่ใช้อันเล็กดูนะคะ ครูชา ใช้ปลายตัดเลยนะคะ นี่ใช้ปลายตัดเลยนะ ค่ะ ใช้ปลายตัดเลย ค่ะ ค่ะ ครูยาก็เรียงไปสามนะคะ ค่ะ จากสามแล้วเราก็ค่อยๆจีบไปให้รอบๆ ให้รอบๆ สามกลีบที่เราเรียงเอาไว้นะคะ ค่ะ ค่ะ เราก็จะเฉียงลงนะคะ เฉียงลงไปนะคะ เพื่อซ้อนกลีบนะคะ ค่ะ เฉียงลงไปเพื่อซ้อนกลีบ วิธีนี้นะคะ เป็นวิธีสอนสำหรับนักเรียนมือใหม่นะคะ ค่ะ ถ้านักเรียนทำเก่งแล้วนะคะ ทำได้เก่งแล้ว แล้วเดี๋ยวครูจะสอนเป็นวิธีที่ เป็นระดับขึ้นมาอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ ค่ะ เป็นวิชาอีกระดับหนึ่งนะ ในการจับจีบ ค่ะ ตอนนี้ถ้าเราฝึกใหม่นะคะ หรือว่าลักษณะที่ออเดอร์เร่ง เร่งรีบนะคะ เราก็ทำแบบนี้แหละค่ะ นะคะ ง่ายที่สุด แล้วก็เร็วที่สุดนะคะ ค่ะ เวลานักเรียนกวนแป้งนะคะ ก็อย่ากวนแป้งให้นิ่มมากเกินไปนะคะ จะจับยากนะคะ กวนแป้งให้มีลักษณะทรงตัวเหมือนอย่างที่ครูสอนนะนะ ที่ครูสอนการกวนนะนะคะนะ ค่ะ เข้าไปดูในคลิปในการกวนแป้งได้นะ วิธีการกวนแป้งทำขนมอาลัวนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่กล่องนะคะ แล้วครูยาก็หยิบชิ้นสีขาวออกมาค่ะ อันนี้เถิบเข้าไปให้นักเรียนดูค่ะ ค่ะ ค่ะ ลงต่ำลงไปอีกหน่อยค่ะ อ้าวละค่ะ เห็นชัดแล้วค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลูกเราก็สามารถที่จะนำไปอบควันเทียนนะ แล้วค่อยปิดกล่องนะคะ เดี๋ยวครูจะพาไปอบควันเทียน ตอนนี้ครูจะทำอีกแบบหนึ่งให้ดูค่ะ นะคะ ค่ะ เอาออกไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหม แบบนี้นะคะ เป็นแบบที่จะทำดอกมะลินะคะ เป็นแบบที่จะทำดอกมะลิ ก็คือเราจะใช้สีขาวนะคะ ข้างในจะเป็นไส้เผือก ไส้มัน ไส้ถั่วก็ได้แล้วแต่นะคะ ค่ะ เราก็ใช้สีเขียวนะคะ โปะเข้าไปด้านบนนะคะ ค่ะ แล้วเกลี่ย เกลี่ยสีเขียวที่โปะนะคะ ให้ลงไปข้างล่างหน่อยนะคะ ค่ะ ค่อยๆเกลี่ยลงไปนะ ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ จะใช้ที่จับจีบ ตอนนี้จะใช้จีบแหลมทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าจะทำในทรงของดอกมะลินะคะ ค่ะ อ่า นะคะ จับจีบไปนะคะ หนึ่งจีบนะคะ นะคะ แล้วก็โดยรอบนะคะ จีบโดยรอบหนึ่งจีบนะคะ ค่ะ ค่อยๆรอบไปนะคะ ค่ะ จะเป็นทรงเล็กๆนะคะ เป็นทรงเล็กๆ ค่อยๆจิกแล้วบีบนะคะ ค่ะ แล้วจากนั้นก็ลงรอบที่สอง รอบที่สามนะคะ วนรอบๆขึ้นมาทุกครั้งที่เราจะเปลี่ยนรอบชั้นนะคะ ให้นักเรียนวางเฉียงๆนะคะ วางที่หนีบเฉียงๆนะ จะทำให้ดอกมีลักษณะซ้อนกันกลีบนะคะ จะสวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ ดูที่จับจีบของครูยานะ เห็นไหม ครูยาจะวางที่จับจีบเฉียงๆนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ จะวางเฉียงลงไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เฉียงแล้วก็วนไปเรื่อยๆนะ ค่ะ ค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ เป็นลักษณะของการทำดอกมะลินะคะ ซึ่งครูจะสอนนักเรียนทำต่อไปนะคะ สอนนักเรียนทำต่อไป อันนี้ให้นักเรียนจับเบื้องต้นดูก่อนนะคะ ค่ะ จับเบื้องต้นดูก่อนนะคะ นะคะ จีบก็จะเล็กๆ ซ้อนกันนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ จะค่อยๆซ้อนกันนะคะ เราจะใช้ที่จับจีบนะคะ เป็นปลายแหลมทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ ค่อยๆเวียนไปนะคะ อย่าลืมนะคะ จะต้องเฉียงเฉียง แล้วชั้นที่เกือบสุดท้ายนะคะ เราถึงจะตั้งตรงนะคะ ค่ะ เราก็จะตั้งตรงนะคะ เราก็จะตั้ง ตั้งที่จับจีบตรงนะคะ ตรงชั้นเกือบสุดท้ายนะคะ เกือบสุดท้ายเราก็จะตั้งตรงนะคะ สวยงามเนาะ สูงขึ้นไปเรื่อยๆ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวกล้องตามค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็จะจับไปจนกว่านักเรียนจะจับไม่ได้อะนะ จนกว่าจะจับจีบไม่ได้นะคะ ค่ะ ค่ะ งานก็จะละเอียดนะคะ ก็จะละเอียดไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะอบควันเทียนกันนะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะใช้ภาชนะอบควันเทียนเนาะค่ะ เราจะมีจาน จานสีดำ จานสีดำสี่เหลี่ยมอะค่ะ อันนั้นใหญ่ไปมั้งคะ ลงหม้อไม่ได้ เอาที่ลงหม้อได้ มีเล็กกว่านี้ค่ะ อยู่ที่นี่ค่ะ คุณยาค่ะ เห็นอยู่ค่ะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ตรงชั้นเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ชั้นนี้แหละค่ะ มีจานสีดำๆอยู่ นี่ค่ะ คุณยาเถิบออกไป เออ แล้วคุณยาจะเห็นนั่นแหละค่ะ ค่ะ อีกอันหนึ่งค่ะ เอาอีกอันหนึ่ง ค่ะ นะ เดี๋ยวเราก็จะวาง ค่ะ เราก็จะวางขนม เป็นดอกๆลงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีที่สำหรับวางเทียนนะคะ อ่ะค่ะ เดี๋ยวจะเอาเทียนให้ ครูยาขนมวางลงก่อน เทียนอยู่นี่ค่ะ วางลงไปในหม้อเลยก็ได้ค่ะ เอาหม้อวางให้นักเรียนเห็นเลยก็ได้ อ่า